พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม สัปดาห์ที่ 2 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 1 ถึง 5 และข้อ 9 ถึง 11 พระเจ้าของท่านทั้งหลายตรัสว่า จงปลอบโยน จงปลอบโยนประชากรของเราเถิด จงพูดกับกรุงเยรูซาเล็มให้ประทับใจ จงร้องบอกเมืองนั้นว่า เวลาการเป็นทาสสิ้นสุดแล้ว ความผิดของเมืองนั้นได้รับการอภัย เมืองนั้นได้รับโทษจากพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสองเท่าแล้ว เพราะบาปทั้งหมดของตน เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงเปิดทางตรงในทุ่งเวิ้งว้างสำหรับพระเจ้าของเราเถิด จงถมหุบเขาทุกแห่งให้เต็ม จงปรับภูเขาและเนินเขาทุกแห่งให้เรียบ ที่ขรุขระจะราบเสมอกัน ที่สูงสูงต่ำต่ำจะราบเรียบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นทั่วกัน เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ดังนี้ ท่านผู้นำข่าวดีมายังซิโยนเอ๋ย จงขึ้นไปบนภูเขาสูงเถิด ท่านผู้นำข่าวดีมาให้กรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงร้องตะโกนให้สุดเสียงเถิด จงร้องตะโกนอย่ากลัวเลย จงประกาศแก่เมืองต่างๆแห่งแคว้นยูดาห์ว่า พระเจ้าของท่านทรงอยู่ที่นี่ ดูสิ พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาด้วยพระอานุภาพ พระกรของพระองค์ทรงอำนาจปกครอง ดูสิ รางวัลชัยชนะอยู่กับพระองค์ ประชากรที่ทรงกอบกู้เดินนำหน้าพระองค์ พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์เช่นคนเลี้ยงแกะ ทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร ทรงอุ้มไว้แนบพระอุระ และทรงนำแม่แกะอย่างทนุถนอม บทอ่าน จากจดหมายน้ำบุญเปโตรอัครสาวกฉบับที่2บทที่3ข้อ8ถึง14ท่านที่รักทั้งหลาย สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องไม่ลืม คือสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพียง1วันก็เหมือนกับ 1,000 ปี และ 1,000 ปีก็เหมือนกับ1วัน องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงรีรอที่จะปฏิบัติตามพระสัญญาดังที่บางคนคิด แต่พระองค์ทรงอดกลั้นต่อท่านทั้งหลาย ไม่ทรงประสงค์ให้ผู้ใดต้องพินาศ แต่ทรงประสงค์ให้ทุกคนกลับใจเปลี่ยนวิถีชีวิต วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงอย่างไม่รู้ตัวเหมือนขโมย วันนั้น ท้องฟ้าจะอันตรธานสูญสิ้นไปด้วยเสียงกึกก้อง โลกธาตุจะลุกเป็นไฟแตกแยกจากกัน แผ่นดินและสรรพสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินจะมอดไหม้สูญสิ้นไป เมื่อทุกสิ่งจะต้องสลายไปเช่นนี้ ท่านจงตระหนักว่า จะต้องประพฤติตนอย่างไร จะต้องดำเนินชีวิตให้ศักดิ์สิทธิ์และมีความเลื่อมใสศรัทธา รอคอยวันของพระเจ้า และพยายามเร่งให้วันนั้นมาถึง ในวันนั้น ท้องฟ้าจะถูกไฟเผาผลาญ และโลกธาตุจะถูกไฟเผาละลายไป เรากำลังรอคอยฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ ซึ่งเป็นที่อยู่ถาวรของความชอบธรรมตามพระสัญญา ดังนั้น ท่านที่รักทั้งหลาย ขณะที่ท่านกำลังรอคอยเหตุการณ์เหล่านี้ จงพยายามให้พระเจ้าทรงพบท่านดำเนินชีวิตอย่างสันติ ปราศจากมลทินและไร้ข้อตำหนิ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่1ข้อ1ถึง8การเริ่มต้นข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า มีเขียนไว้ในหนังสือประกาศกอิสยาห์ว่า ดูสิ เราส่งผู้นำสารของเราไปข้างหน้าท่านเพื่อเตรียมทางสำหรับท่าน คนคนหนึ่งร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด เพื่อให้ข้อความนี้เป็นจริง ยอห์นจึงทำพิธีล้างในถิ่นทุรกันดาร เทศสอนเรื่องพิธีล้างซึ่งแสดงการกลับใจ เพื่อจะได้รับการอภัยบาป ประชาชนจากทั่วแคว้นยูเดีย และชาวกรุงเยรูซาเล็มทั้งหลายไปพบเขา รับพิธีล้างจากเขาในแม่น้ำจอร์แดนโดยสารภาพบาปของตน ยอห์นแต่งกายด้วยผ้าขนอูฐ ใช้หนังสัตว์คาดสะเอว กินตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่าและประกาศว่า มีอีกผู้หนึ่งที่กำลังมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สมควร แม้แต่จะก้มลงแก้สายรัดรองเท้าของเขา ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง ในสัปดาห์ที่2เทศกาลเตรียมรับเสด็จ เราเริ่มอ่านพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกตั้งแต่ต้น พระศาสนจักรได้เลือกพระวรสารของท่าน เป็นเพื่อนเดินทางของเราในปีพิธีกรรมนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้อ่านข้อความตอนท้ายของตัวบท ในสัปดาห์นี้เรากลับไปที่จุดเริ่มต้น และเราได้ฟังประโยคที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจของจอห์นผู้ทำพิธีล้าง พระวรสารของมาระโกมิได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตปฐมวัยของพระเยซูเจ้าเอาไว้ แต่เริ่มต้นด้วยการบันทึกชีวิตเปิดเผยของพระองค์ มาระโกเริ่มต้นพระวรสารของท่าน ด้วยเรื่องของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ประโยคแรกของพระวรสารโดยนบุญมาระโกถือเป็นชื่อเรื่องพระวรสารของท่านก็ว่าได้ นั่นคือการเริ่มต้นข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า ประโยคนี้ซ่อนความหมายอันลึกซึ้งไว้ มิใช่เป็นเพียงการเริ่มตัวบทที่เรียกพระวรสารเท่านั้น แต่เป็นการเริ่มต้นของข่าวดีที่แท้จริง พระวรสารเป็นข่าวดีเรื่องการประทับอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา มาระโกถามตนเองว่าเอ๊ะข่าวดีนี้มาจากไหน ประการแรกข่าวดีคือข่าวดีที่ว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคริสต์เจ้า ประการที่สอง พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า คำว่าคริสต์เจ้าหรือเมสสิยา มิใช่นามสกุลของพระเยซูเจ้า แต่เป็นตำแหน่ง ที่บ่งบอกภารกิจ ซึ่งในความหมายตามตัวอักษรแปลว่า ผู้ได้รับการเจิม พระเยซูเจ้าคือบุรุษแห่งนาซาเรต ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นพระเมสสิยา แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือได้รับการยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งเป็นการยอมรับไม่ใช่ในแง่ของบทบาทของพระองค์ แต่ยอมรับว่าทรงมีพระธรรมชาติพระเจ้า และนี่ก็คือข่าวดีที่สำคัญ อันที่จริงในพระวรสารของมาระโกเราพบสองเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการประกาศความเชื่อออกมาให้เห็น เหตุการณ์แรกเป็นเปโตรที่ประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์เจ้า เหตุการณ์ที่สองคือเหตุการณ์ที่นายร้อยโรมัน ขณะยืนอยู่ที่เชิงกางเขน และเห็นพระเยซูเจ้ากำลังสิ้นพระชนม์ได้ประกาศออกมาว่า บุรุษผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง มาระโกพูดถึงนายร้อยโรมันเพราะท่านเขียนพระวรสารของท่าน ถึงบรรดาคริสตชนที่อยู่ในกรุงโรม ดังนั้นจึงมีฉากเฉพาะเพื่อดึงความสนใจของผู้อ่านของท่าน และนี่ก็คือการเริ่มต้นของข่าวดี ต่อจากนั้นท่านได้เล่าเรื่องของบุรุษผู้หนึ่งชื่อยอห์น ที่ปรากฏตัวที่แม่น้ำจอร์แดน ประกาศเรื่องการกลับ รับพิธีล้างเพื่อแสดงการกลับใจ เหมือนกับจะพูดว่า น้ำ ขึ้นมาถึงคอแล้วนะ หากไม่เปลี่ยนแปลงชีวิต และทำอะไรสักอย่างทุกคนจะจมน้ำตายหมด บทอ่านที่หนึ่งพูดถึงรูปลักษณ์ของยอห์น ที่ถูกนำเสนอด้วยตัวบทจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์บทที่ 40 กล่าวว่า คนคนหนึ่งร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด บรรดานักวิชาการพระคัมภีร์สมัยใหม่ เรียกหนังสือเล่มนี้ว่าหนังสือแห่งความบรรเทา เป็นตัวบทงดงามที่ผู้เขียนซึ่งเป็นนักเทววิทยาและมีชีวิตอยู่ในสมัยถิ่นเนรเทศ ในช่วงเวลาที่ชาวอิสราเอลมีความเหน็ดเหนื่อยและหดหู่ใจ เนื่องจากพวกเขาได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง บุรุษผู้นี้ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้นำความบรรเทาใจมาให้ประชากรของพระองค์ ให้พูดกับใจของเยรูซาเล็มกับใจของประชาชนอิสราเอลว่า ยุคของการเป็นทาสได้จบสิ้นลงแล้ว ความทุกข์ทรมานมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เสียงที่ร้องในที่เปลี่ยวว่าจงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด เป็นเสียงของประกาศกนั่นเอง นักวิชาการพระคัมภีร์มีความเห็นว่าการตีความประโยคนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยาก เนื่องจากตัวบท หนังสือโบราณไม่มีจุดหรือคอมมา ระหว่างคำหรือประโยค ผู้เขียนมักเขียนข้อความติดต่อและต่อเนื่องกันไป ดังนั้นจึงไม่เป็นที่ชัดเจนว่า เสียงนั้น ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมทางของพระเจ้า หรือมีเสียงที่ร้องว่าในถิ่นทุรกันดาร จงเตรียมทางของพระเจ้าเถิด หากเราคำนึงถึงสภาพอันเป็นที่ตั้งระหว่างนครบาบิโลนกับเยรูซาเล็ม มีถิ่นทุรกันดารอาระเบียขวางกั้นอยู่ ชาวอิสราเอลที่เป็นนักโทษอยู่ในถิ่นเนรเทศที่ต้องการเดินกลับสู่มาตุภูมิของตนต้องเดินผ่านถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นการเดินทางตามเส้นทางที่กองคาราวานเดินจากเหนืออ้อมลงมาทางใต้ได้สองทาง เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยม หากจะเดินผ่านถิ่นทุรกันดารเป็นเส้นตรงจะเป็นการเดินทางที่ยากลำบากมาก เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย ตรงนี้ท่านประกาศกท้าทายให้เปิดเส้นทางใหม่ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าทรงพบเส้นทางใหม่ ทรงประทานโอกาสแก่ประชาชนเพื่อทำให้คำสัญญาเป็นจริงขึ้นมาด้วยวิธีที่น่าพิศวงและใหม่ อันที่จริงยอห์นเทศในถิ่นทุรกันดารแห่งยูดาห์ ในอาณาบริเวณที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ เพื่อประกาศให้ทราบว่าในสภาพที่กันดารและแห้งแล้งพระเจ้าทรงเข้ามาช่วยเหลือด้วยพลังแห่งพระหฤทัยของพระองค์ บทอ่านที่สองเป็นตัวบทจากจดหมาย ของนบุญเปโตรฉบับที่สอง ท่านขอให้บรรดาคริสตชนของท่านเจริญชีวิตด้วยความภาคเพียรอดทนอย่าคิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงรีรอในการปฏิบัติตามคำสัญญาของพระองค์ สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียง1 วันก็เหมือนกับ 1,000 ปี และ 1,000 ปีก็เหมือนกับ1 วัน เวลาของพระเจ้าไม่เหมือนกับเวลาของเรา เมื่อถึงเวลาพระองค์จะทรงกระทำตามที่ทรงสัญญาไว้ ดังนั้นจงรอคอยโดยสุดกำลัง จงเตรียมทางในถิ่นทุรกันดารในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่กำลังประสบอยู่ จงเตรียมตัวให้พร้อม ขณะที่กำลังรอคอย จงพยายามให้พระเจ้าทรงพบเราดำเนินชีวิตอย่างสันติ ปราศจากมลทินและไร้ข้อตำหนิ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน